สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีดอกไฮเดรนเยีย3สีมาให้ทุกคนได้เลือกดูกันนะคะ นี่นะคะเป็นสีแรกนะคะจะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ นี่เป็นดอกที่บานเต็มที่นะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีข้างในด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ข้างในจะเป็นมีเกสรข้างในนะคะ ส่วนถ้ายังบานไม่เต็มที่นะคะ จะเป็นสีขาวประมาณนี้นะคะนี่นะคะ ต้นนี้นะคะจะมีทั้งหมดประมาณ7ช่อนะคะ บานเต็มที่ไปแล้ว3ช่อนะคะ เหลือประมาณ4ช่อนะคะ สีต่อไปเลยนะคะก็คือดอกสีชมพูนะคะ ขอบๆนะคะจะเป็นสีชมพูนะคะ ส่วนข้างในนะคะจะเป็นสีขาวนะคะ ต้นนี้นะคะจะมีทั้งหมด 2 4 6 7 ช่อเล็กๆ มี7ช่อนะคะ ช่อเล็กๆอยู่ข้างในนี้นะคะสวยมากนะคะทุกคน บานเต็มที่ไปแล้ว 2-3 ช่อนะคะ เหลือประมาณ 3 ช่อนะคะ ดอกกำลังสวยเลยนะคะ สีที่3นะคะที่จะมาแนะนำให้ทุกคนนะคะ ก็คือสีเขียวนะคะ สวยแบบธรรมชาติเลยนะคะ ถ้ายังบานไม่เต็มที่นะคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ถ้าบานเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะมีสีชมพูซ้อนเข้ามาข้างในกลางดอกเลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่บานเต็มที่นะคะ จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ สีเขียวช่อนี้นะคะ มีทั้งหมด 2 4 6 8 10 12 12 ช่อนะคะ สวยมากนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ